กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมมาแนะนำเจ้า ATV คันนี้ครับ นี่เลยครับมาเข้ามาใกล้ Viper เก้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Eton นะครับนี่ฮะ Eton นะครับ Eton นะครับเป็นแบรนด์ของอเมริกา USA นะครับแต่ผลิตงานนะครับถ้าวงการ ATV เขารู้กันก็คือผลิตที่ไต้หวันนะครับแต่เป็นแบรนด์ USA ซึ่งต่างประเทศนี่เล่นกันบ่อยมากนะครับเล่นกันเยอะพอสมควรนะครับอ่ะเรามาดูคันนี้กันครับรอบๆคันเดี๋ยวมาเดินดูตามผมได้เลยนะครับดูให้รอบๆคันก่อนนะครับ อ่า โอเคฮะมาดูรอบๆคันของคันนี้ก่อนนะครับผมแนะนำคร่าวๆนะครับก็สภาพเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะ อ่า รอบๆคันก่อนนะครับ ไซส์นี้ไซส์ผู้หญิงขี่ได้นะครับผู้ชายผมหนักแปดสิบห้าก็ขี่ได้ก็อาจจะซิ่งหน่อยครับเด็กก็ขี่ได้ครับอันนี้กี่ขวบแล้วครับ จะสองขวบแล้วนะครับก็นั่งขี่ได้ประมาณนี้นะครับแต่ขายังไม่ถึงนะฮะแต่ถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ถ้าเขารู้จักการควบคุมคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับอ่ะมาดูคร่าวๆก่อนครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องนะครับ Viper เก้าสิบ ไม่มี R ก็คือไม่มีถอยหลังนะครับเน้นย้ำนะเดี๋ยวลูกค้าจะบอกเฮ้ยเอาไปส่งเสร็จปั๊บแล้วบอกไม่มีถอยหลังคือผมเน้นย้ำทุกคลิปครับว่ามีถอยหรือไม่มีถอยนะครับตัวนี้ไม่มี R ครับไม่มีถอยหลังนะครับคันนี้เบิก อะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับมาดูกันนะครับสิ่งแรกเลยนะครับสวิตช์นะครับสวิตช์สตาร์ทนะครับถังน้ำมันใหม่นะครับเบิกมาใหม่นะครับ มีกึงคอนะครับกึงบูทคอนะครับสีขาวที่เห็นกันเนี่ยนะครับบูทคอซุปเปอร์ลีนนะครับกึงใหม่แน่นๆไม่มีโยก โยกคือโยกทั้งคันนะ <laughs> แต่ถ้าคอหลวมก็คือไอตัวพลาสติกเนี่ยไอตัวแฮนด์เนี่ยจะหลวมอันนี้ไม่มีโยกนะครับ ผมบอกหมดนะครับมีอะไรอีกที่ใหม่นะครับกรองเบนซิน นะครับก๊อกน้ำมันเบนซินใหม่นะครับใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหมนะครับมีอะไรอีกมีกรองอากาศนะครับอันนี้กรองอากาศตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นแบบนี้เลยเด๊ะๆนะครับของใหม่ข้างในเป็นกรองใหม่หมดนะครับแล้วก็ใต้เบาะครับอ่ะเดี๋ยวลงนิดนึงก่อน ลงลงลงแป๊บนึงก่อนลงลง อ่าลง โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดใต้เบาะกันดูนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่ง test ด้วยนะครับอ่ะ ใต้เบาะแบตใหม่นะครับแบตเบิกใหม่ใส่เลยนะครับอันนี้ถังใหม่เห็นไหมนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรใหม่อีกอ่ะขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นรอเลย ตัวนี้นะครับคาลิปเปอร์หลังนะครับ นี่ ใหม่นะครับใหม่ ผ้าเบรกนี่หนาๆนะครับดูอ่าผมเอ่อ โฟกัสให้นะครับหนาๆเลยนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรอีกนะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ คาลิปเปอร์บนใสๆนะครับ คือเอาไปใช้ได้เลยครับนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่คันนี้ผมบอกก่อนนะครับบอกกันตรงๆไปตรงมาระบบไฟข้างหน้าไม่ได้ต่อให้นะครับถ้าใครจะเอาไปใช้กลางคืนก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ โอเคนะฮะสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับเครื่องสองจังหวะนะครับตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะ เก้าสิบซีซี ไม่มีถอยหลังนะครับตัวที่สำคัญก็คือปั๊มออโต้ลูปใช้งานได้ปกตินะครับฉะนั้นถ้าเติมถังน้ำมันก็คือเราเติมน้ำมันเบนซิน อ่าเบนซินแท้ได้เลยนะครับอ่าเบนซินแท้นะครับไม่ใช้เก้าสิบห้านะเบนซินแท้นะครับ ปั๊มออโต้ลูปใช้ได้ปกตินะครับ เวลาน้ำมันปั๊มจะหมด ไฟแดงก็จะขึ้นนะครับแต่ถ้าปกติไฟแดงก็จะไม่ขึ้นนี่มันมีไฟตรงนี้อยู่นะครับอ่าเวลาสตาร์ทเราจะมีนี่ฮะถ้าไฟแดงดับแปลว่า น้ำมันในถังนะครับยังมีอยู่นะครับน้ำมันออโต้ลูปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูชมกันนะครับการวิ่งนะครับตัวนี้ครับเป็นรถออกจากศูนย์ IMAC นะครับนะ ซึ่งเป็นรถออกใหม่ประมาณเกือบแสนนะครับ เก้าหมื่น กว่านะครับ เก้าหมื่น ปลายๆนะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับยางก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ยางหลังหนาอยู่นะครับยางหน้าพอใช้ได้นะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปผมมีนะครับมีจัดจำหน่ายยางนะครับ ก็สามารถอุดหนุนกลับมาได้นะ โอเค รอบๆคันประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเราจะออกไปวิ่ง test ดูแล้วก็สอนวิธีการสตาร์ทว่าระบบสตาร์ทนี้ยังไงนะครับฝั่งนี้ไม่น่าเกลียดแตกนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับยังใช้ได้ปกตินี่ฮะ อ่า ฝั่งนี้ไม่แตกนะครับ อืมก็มีประมาณนี้ตามอายุตามสภาพนะครับราคานี้ราคาแบบ สุดแล้วนะครับสุดเลยเดี๋ยวไปชมคลิปการสตาร์ทแล้วก็ การขับกันไปชมกันครับ อ่ะเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการสตาร์ทครับเดี๋ยวเราจะออกไปลองกันสตาร์ทยังไงครับไหนลองสตาร์ทให้ดูหน่อยครับ อ่ะขั้นตอนแรกครับทำไงนะบิดกุญแจนะครับ บิดกุญแจ บิดบิดยังไง อ๋อบิดไว้อยู่แล้วนะครับโอเคบิดเสร็จปั๊บแล้วไงต่อกดสตาร์ทตรงไหน กดสตาร์ทตรงไหนข้างล่างครับข้างล่างปุ่มล่างนะครับกดสตาร์ทปุ่มล่าง อ่ะกดสตาร์ทปุ่มล่างกดสตาร์ทปุ่มล่าง โอเคนะฮะตัวนี้นะครับเป็น สวิตช์ off run นะครับก็เรากดเข้ามันเข้าไปถึงจะติดนะครับเมื่อกี้ ที่สาเหตุดูนี่ก่อนนะฮะ อันนี้กดไม่ติดเพราะเรากดเด้งมันอยู่นะครับเวลาเราจะให้มันติดเรากดเข้าไปทุกครั้งทุกครั้งที่เราสตาร์ทนะครับ เวลาดับปุ่มนี้กดไม่ดับนะครับเราก็มาดับตรงนี้แทนอ่ะสวิตช์แค่นี้มีแค่นี้ครับการใช้งานของคันนี้นะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะอันนี้คือกดแล้วเร่งไปเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นออโต้นะครับเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันครับไป โอเคครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถแล้วนะครับแล้วก็มีเจ้าหนุ่มสองขวบนั่งอยู่ด้วยนะครับก็เต็มก้นพอดีนะครับผมหนักแปดสิบห้านะครับ หนุ่มน้อยนี่ประมาณสิบเอ็ดโลนะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่าวันวิ่งยังไง ตามมาเลย ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ไปชมเดี๋ยวซูมถึงตรงนู้นด้วยนะตรงนู้นซูมด้วยไป ณตอนนี้ผมกดสุดเลยนะฮะ สุดแล้วครับสุดแล้ว นี่เครื่องเก้าสิบนะครับ เครื่องเก้าสิบซีซีนะครับ เดี๋ยวเบรกให้ดูครับเบรก เบรกอยู่นะครับ โอเคคราวนี้ลงก่อนครับ อย่าเพิ่งนะลงรอก่อนรอ รอรอตรงนี้รอ รอข้างในรอข้างใน รถรถเป็นรถจอดนะครับไม่ค่อยได้ขี่เดี๋ยวไปยืนตั้งกล้องนู้นครับ ยืนตรงนู้นครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าดิฟได้ไหมนะครับ พื้นนี้นะครับถ้าพื้นนู้นอาจจะต้องเป็นทรายๆหน่อยเป็นทรายๆหินหินนะครับเดี๋ยวมาดูกัน แปดสิบห้านะฮะ เป็นไงฮะ แรงนะครับบอกเลยว่าแรงนะครับ อันนี้อาจจะลองได้แค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่ารบกวนชาวบ้านอื่นเขานะครับ อาจจะต้องไปขี่ขี่ไปซื้อกับข้าวได้ตอนเช้านะครับซื้อหมูปิ้งซื้อของได้สบายนะครับ ก็ คันนี้แฮนด์แน่นๆไม่มีขยับนะครับเนี่ยเพราะว่ากลึงซูเปอร์ลีนมาโดยเฉพาะนะครับเนี่ย ใช้ได้ยาวๆนะ เดี๋ยวมาดู แน่นๆเลยนะครับ โอเคก็ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ